คำเตือนคลิปนี้มีคำหยาบคายแค่นี้แหละ
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาเปลี่ยนปะเก็นฝานะครับเนี่ยมาดูอาการนะครับ อันนี้เป็นปะเก็นเทียมที่คลิปก่อนหน้านี้ผมได้ใส่ไปนะครับ มันเป็นยังไงนะครับก็มาดูนะ น้ำเข้านะครับ เนี่ย น้ำมันมา ที่ฝาสูบเนี่ยมันรั่วมันตรงฝาสูบนะ เดี๋ยวดูเนี่ยรอยนี่เห็นไหมดำๆเนี่ย รอยดำๆแล้วก็นี่ นี่ มันก็รั่วเข้ามาตามนี่แหละ มันน่าจะรั่วเออมันก็เข้าได้แหละเห็นไหมน้ำก็อยู่ในฝาสูบ เป็นหยดเป็นหยดเลยเหนียว แต่ว่าก็ยังดีนะที่มันติดและขี่ได้
เอ้มาดูในกระบอกสูบนะโอ้โหน้ำเต็มเลยฮะดีที่ลูกสูบเราไม่เป็นรอยฮะคือเราใช้เกรดโคตรดีฮะจาก Lazada ล้วนๆเลยฮะ Lazada ทั้งคันนะบอกเลย เออโชคดีมากที่ไม่เป็นอะไรก็ตอนนี้เราก็ได้สั่งประเก็นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปแกะประเก็นดูกันฮะ
อ่าตอนนี้ผมก็แกะมาแล้วนะครับเสียงนี่แม่งเหมือนสังกะสีเลยว่ะ ไม่รู้แท้หรือจริงหรือเปล่าเนี่ย เอออันนี้ยังรู้สึกว่ามันเป็น มีเนียมกว่าเลยแต่ว่านี่มันเหมือนสังกะสีอ่ะ ใช่ไหม ของแท้ต้องอย่างนี้ไหมเนี่ย อ้าวไม่เป็นไรไหนๆก็ซื้อมาแล้วก็ใส่แม่งเลยเผื่อมันอยู่ ก็อย่างว่าถ้าเป็นปะเก็นแท้เขา ไม่ต้องทากาวก็ได้แต่ว่าดูมันมันเหมือนสังกะสีทั่วไปเลยเหี้ย ถ้ามันเป็นอย่างนี้วะ ไม่น่าไว้ใจเลยครับเนี่ย โอ้โห อันนี้ก็ มีคนถามมาว่าซื้ออะไรแท้ได้ที่ไหนนะครับ จะบอกจริงๆมันก็มีอยู่หลายแหล่งนะครับแหล่งที่ผมซื้อมาก็มีสี่แหล่งหลักๆก็จะมีอย่างแรกคือหน้าร้านนะครับหน้าร้านแถวบ้านไปหาดูเผื่อมี นะครับแล้วก็อย่างที่สอง Lazada Shopee นะครับ อันนี้มันก็จะมีหลายเกรดให้เลือก เดี๋ยวเท่าที่ดูไอ้นี่มันแท้หรือเปล่าวะเออเปลี่ยนเรื่องไปเลยนะครับ แล้วก็ Lazada Shopee แล้วใช่ไหม ก็จะมีพี่อีกท่านนึงที่ผมซื้อด้วยประจำนะครับ ก็ <coughs> พี่แกเฟซเอาตามชื่อเฟซพี่กันแล้วกันก็พี่ เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ได้ เอ้ย <laughs> เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้นะครับอันชื่อ อ่ะนี่กล่องลูกค้านะครับถือโอกาสเทสไปเลย เครื่องติดแต่ว่า ดูอะไรนี่สิ เหี้ย ฟองปุดปุดปุดเลย ปะโถเอ้ย เสียความรู้สึก ไอ้บ้าเอ้ย อุตส่าห์เปลี่ยนปะเก็นเอายังไม่หายเอา ผมต้องแกะใหม่อีกรอบใช่ไหม โหโคตรน่าเบื่อทุกคนแบบนี้ ดูดิน้ำไม่หายเลย แบบไม่ไม่ไม่ใช่ไม่หายไปไหนแบบไม่หายมีฟอง โคตรเซ็งเลย
โอ้ย เสียความรู้สึก
อ้าวสุดท้ายผมก็ต้องมาซ้อนปะเก็นนะครับ เอาปะเก็นตัวที่ผมถอดออกไปแล้วก็เอาปะเก็นตัวที่ผมซื้อมาใหม่มาซ้อนกันนะครับ พอให้มันขี่ได้ครับ แต่ว่า น้ำก็ยังไม่หายมีฟองนะครับ ก็พอขี่ได้ไปก่อนนะครับ ก็มีแต่ว่ามันออกน้อยมาก แค่แบบฟองสองฟองก็ ไม่ถือว่าเป็นไรนะครับ ก็ผมก็ได้ขี่มาเทสมาก็ห้าสิบกิโลแล้วก็ไม่มีปัญหาครับตัวนี้ ก็ขี่มาเรียนเช่นเคยฮะ แล้วไว้ยังไงผมก็จะมาถ่ายคลิปอัปเดตให้ทุกคนดูอีกทีนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ